ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวิมลพันธ์นะครับ นามสกุลทองคำนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคุณแม่นะคะ สายใจทองคำค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิทวินทองคำนะครับ ก็อยู่โรงเรียนมัธยมสาธิตพระศรีมหาธาตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็เรียนอยู่ในชั้นม.1 ก็มาเรียนที่นี่ก็อยู่เริ่มตั้งแต่ Foundation ที่ 3 นะครับ และถึงตอนนี้ก็อยู่เลเวล 6 แล้วครับ
ชื่อเสียงของ Global Art เนี่ยนะครับ ก็ได้ยินมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามีอยู่มาวันหนึ่งนะครับ เราก็ได้พาครอบครัวนะครับมาที่ The Platinum นะครับว่าเขามีในเรื่องของการวาดรูปนะฮะ แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราก็มาสมัครสิ่งที่เราประทับใจนะครับ การสร้างสรรค์เรื่องของทางด้านอารมณ์ภาวะจิตใจต่างๆ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ การเข้ากับนะฮะผู้อื่น ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
สิ่งที่เห็นอย่างนึงคือว่าเขาเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ เขาก็จะมองมุมอื่นมากขึ้น คือไม่ได้มองอะไรเป็นเส้นตรงอย่างเดียว คือเขาจะได้รู้สึกได้รู้จักปรับตัว ได้รู้สึกว่าในชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือที่คุณแม่เห็นผลมากคือว่าเขาจะไม่เอนไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะมีความรู้สึกว่าให้เรียนศิลปะเพื่อที่ว่าเขาจะได้พัฒนาสมองทั้งสองซีกเนี่ยไปพร้อมๆกัน เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดให้เขาด้านวิชาการอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะหนักมากไป คือมองว่าถ้าให้ที่เป็นเหตุเป็นผลมากไปเนี่ยจะทำให้เขาขาดจินตนาการ คิดว่าน่าจะทำเวลาเรียนศิลปะแล้วเนี่ยคิดว่าสมองสองซีกเขาน่าจะพัฒนาไปพร้อมๆกัน แล้วเขาก็จะได้แบบว่าคืออย่างน้อยเนี่ยมันจะได้ช่วยกันทั้งสองข้าง แล้วเด็กก็จะได้แบบมีแบบอารมณ์แบบไปตามสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาแบบคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่ผมชอบนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับ บรรยากาศดี แล้วก็คุณครูอาจารย์เขาจะสอนให้เด็กเข้าใจง่ายๆ วิธีการวาดให้สวยให้ดีระบายสียังไง ก็จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมครูเบศสุชาติไทยนนท์นะครับ จากศูนย์ watcharapol อันนี้คือผลงานของน้องวิวิทวินทองคำนะครับ ซึ่งปัจจุบันเขา ศึกษาอยู่ในระดับที่ L6 นะครับ หลังจากที่เขาเรียนในระดับ F3 ก็เห็นความพัฒนาขึ้น ในอย่างน้อยในเรื่องของการใช้สีนะครับ การใช้สีแล้วก็การวาด ซึ่งสัดส่วนในตอนแรกก็อาจยังเป็นสัดส่วนในสไตล์ของเขาอยู่ คือเรื่องของทรงกลมตัวละครที่เป็นลักษณะการ์ตูน ยังไม่ออกแนวของเด็กผู้หญิงอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะ มีค่อนข้างใกล้ชิดกับคุณแม่ แล้วก็มีน้องสาวด้วย คราวนี้ งานของเขาก็จะสื่อออกมาในลักษณะที่ยังเป็นตัวของเขาอยู่ค่อนข้างพอสมควร พอมาสู่ระดับ F4 นะครับ เขาก็มีความกล้าที่จะใช้จินตนาการหรือการลงสีการวาดมากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เขาได้เรียนมาจาก F3 เนี่ยทำให้เขาเกิดในความมั่นใจที่เขาเคยมีความมั่นใจอยู่แล้วเนี่ย เขากลับมั่นใจขึ้นในการสอนของเรา คือเรื่องของ Global Art เนี่ยเขายอมรับมากขึ้นว่า อ๋อ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้และมันไม่สิ่งที่ยากจนเกินไป เขาก็เริ่มที่จะยอมรับมากขึ้นครับ ในระดับ F4 ที่เขาทำ ผลงานของเขาก็จะมีการวาดมีการใส่จินตนาการเยอะมากขึ้นครับ ก็เห็นพัฒนาการค่อนข้างโอเคขึ้น ส่วน หลังๆต่อมาเนี่ยครับ พอเริ่มขึ้น L2 L3 เนี่ยมันจะมีเรื่องของสัดส่วนของภาพคนมากขึ้น ก็เขาก็สามารถที่จะปรับสัดส่วนจากที่เคยวาดในลักษณะคนแขนสั้นๆ ตัวป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะ มีการยอมรับว่า อ๋อ ในความเป็นจริงเนี่ย การวาดภาพที่ออกลักษณะเหมือน figure คนมากขึ้นเนี่ย เด็กๆอาจจะมองว่ามันยากจนเกินไป แต่ด้วยตัวของตัวน้องเองเนี่ยเขาเหมือน เขามีแรงจูงใจอยู่ภายในครับว่าเขาต้องพยายามทำดูก่อน งานระยะหลังๆของเขาสังเกตได้ถึงความสะอาด แล้วก็เรื่องของการระบายที่มีความเรียบเนียนมากขึ้น มีความเรียบร้อยในการทำงานเยอะมากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ อรวีจินตนาสนธินะคะ หรือว่าคุณครูจิ๊บ เป็นผู้บริหารศูนย์ watcharpol ค่ะ จากของผลงานของน้องวินเนี่ยค่ะ วิวิทวินทองคำเนี่ย ก็คือ ได้พูดคุยกับคุณครู ถามว่าแรกๆเนี่ยก็อาจจะติดขัดมีปัญหาบ้างนะคะ ในเรื่องที่ว่าน้องเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเรียนศิลปะ แต่เนื่องด้วยว่าเป็นเด็กที่มีความมั่นใจค่อนข้างสูง ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของน้องเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำงานได้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับฟังคุณครูเนี่ยก็จะค่อนข้าง ยังไม่ได้เปิดใจอย่างเต็มที่นัก สิ่งที่เห็นพัฒนาการของน้องวินที่ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือทำให้น้องเนี่ย มีสมาธิมากขึ้น จากการ control ตัวเองในคลาสของเขาเนี่ยจะได้ในช่วงระยะเวลาช่วงแรกเนี่ยที่ไม่นานนัก แต่หลังจากที่เขา เรียนแล้วใช้การเรียนอย่างต่อเนื่อง ก็จะค่อนข้างเห็นผลชัดเจนว่าน้องเนี่ยสามารถ control ตัวเองในคลาสได้ดีขึ้น การอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ทำได้ดีขึ้น ยอมรับคนอื่นมากขึ้น ยอมรับในตัวของคุณครู ยอมรับใน concept ของ Global Art